จากถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้า 345 เราจะเจอชิครีพับบิกอยู่ขวามือเห็นไหมคะชิค แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นโลตัสนอร์ทอยู่ขวามือ แล้วก็มีสัมภากรอยู่ซ้ายมือ วันนี้เราจะพามาทานข้าวแกงถนนราชพฤกษ์บางบัวทองค่ะ เป็นข้าวแกงร้านหนึ่งที่ถือว่าอร่อย เป็นของคนนคร แท้ๆ และเป็นพี่ที่อยู่ฟิตเนสเดียวกับเราด้วย ชื่อพี่จัน เจ้าของร้านชื่อพี่จันนะคะ ร้านนี้ชื่อร้านข้าวแกงชะอวด ใครเคยได้กินยกมือขึ้น เราจะบอกอาหารเขาอร่อยมาก อร่อยหลายอย่างเลย มีที่จอดรถ มีกาแฟสดอร่อย คือร้านดีงามมากค่ะ แล้วก็มีสองฝั่งด้วย ร้านมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ร้านอยู่ตรงข้ามกันเลยนะ มีสองร้าน ข้าวแกงชะอวดทั้งคู่ด้วย นี่ใกล้จะถึงแล้วค่ะ สังเกตง่ายๆนะข้าวแกงชะอวด ช้าๆนิดนึงนะคะ ใกล้ถึงแล้ว นี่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 มันก็จะมีขาหมูเฮียวัดอยู่ข้างหน้าคอกพริก ติดกับคอกพริกเลยค่ะ พอเจอคอกพริกเปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะ เลี้ยวตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะเฮียวัดข้าวขาหมูแล้วติดกันกับเฮียวัดข้าวมันไก่ คือร้านบ้านชะอวดข้าวแกงใต้ อร่อยมาก เข้ามาก็เข้า นี่เข้ามาจอดรถ ที่จอดรถเยอะมาก จะจอดตรงไหนก็ได้ในนี้นะคะ จอดได้หมดเลย นี่เลย จอดแล้วก็เดินเข้าไปที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านน่านั่งบรรยากาศร่มสบาย มีต้นไม้เต็มไปหมด โต๊ะนั่งก็มีเยอะ ลานจอดรถดูดิ จอดได้เป็นร้อยคันน่ะ ลานจอดรถสำหรับสิ่งนี้โดยเฉพาะนี่ข้าวแกงบ้านชะอวด โอ้โหทำไมต้อง ดูคนนั่งกินดิ ดูรถดิ ข้าวแกงเขาอร่อยจริง ต้องร้านนี้เลย วันนี้มาถนนราชพฤกษ์มาลองกิน ร้านบ้านชะอวดข้าวแกงใต้ค่ะ เราจะซื้อกลับบ้าน เราไม่เคยกิน มันมีข้าวมันไก่เฮียวัดข้าวขาหมูเฮียวัดเต็มไปหมดเลยนะ แต่เรามากินบ้านชะอวด อยากรู้ว่าเป็นยังไง ครั้งแรกเลย ที่กินข้าวแกงร้านนี้ ปกติไม่เคยกินเลยนะ อยากลองก็ต้องดูว่าเป็นยังไง ข้าวแกงบ้านชะอวดจ้า ถนนราชพฤกษ์อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเด่นล่านะจ๊ะ นี่เลยจ้า ก็จะเป็นเวิร์กมีที่จอดรถเต็มไปหมด มีบ้านขนมจีน ขนมจีนน้ำยารสเด็ดเว้ย นี่ เรามากินบ้านชะอวดดีกว่า ร้านนี้เป็นเขตปลอดบุหรี่ ว้าว กับข้าวเพียบ สวัสดีค่ะพี่ มาอุดหนุน ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกเลย พี่อ้อยบอก ใช่ ก็เลยรู้ว่าเป็นร้านพี่เอาต้มไชโป๊ค่ะ 1 ถุงเอาใส่ถุงกลับบ้านค่ะ แล้วก็เอา นี่หนูจะถ่ายลงคลิปให้ ร้านจะได้ดังๆคนเยอะๆ <laughs> เอาผัดคะน้าค่ะ ผัดคะน้า1 ถุง พี่อ้อยบอก หนูก็เพิ่งรู้เนี่ย ว่าพี่เป็นเจ้าของร้าน เห็นบอกมี2 สาขาด้วยใช่ไหม แล้วก็ หูปลาทูตัวใหญ่มากเลยเนอะ มันคือปลาทูอะไรเหรอคะ หูใหญ่มากอ่ะ เหรอ อร่อยเหรอคะ เอาปลาทูต้มส้ม1 ถุงค่ะ เอาตัวล่างๆที่มันโดนน้ำนะ ครับ แล้วก็เอา นี่แกงไตปลาเหรอคะ อ๋อ แกงส้ม เอาอะไรดีวะอีกอัน อันนี้เป็นหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้สดคะ
เอาอันนี้
หน่อดอง อันนี้ปลาดุก ไหนคะพี่ไตปลา อ๋อ อยู่ในหม้อ อ๋อ คุณแม่เหรอคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ อ๋อ พี่สาว ไหนคะไตปลา ลองค่ะ ถุงหนึ่ง ค่ะ เอาอะไรดีอีกอย่างหนึ่ง ปลาทูแล้ว อันนี้คือ นี่คืออะไร คั่วกลิ้งเหรอคะ อ๋อ และอันนั้นอะไรคะ อ๋อ คั่วกลิ้งไก่ คั่วกลิ้งหมู นี่แกงหอย นี่กับข้าวเปลี่ยนทุกวันไหมคะ บางอย่าง อ๋อ นี่ราคานี่ ปลาทอดขมิ้น 80 ถึง 120 ขนมจีนน้ำยา โอ้ย น้ำยาใต้ไหมคะ ขนมจีน ขอน้ำยาใต้ชุดหนึ่งค่ะ ข้าวราดแกง 2 อย่าง 60 3 อย่าง 70 หมูทอด 70 ข้าวราดแกงส้ม 60 2 อย่าง 70 หมูดู ลายมือสวยมาก แกงไตปลา แกงหยวกกล้วย แกงหอยขม แกงขี้เหล็ก แกงพริกขาหมู แกงหมูหน่อเรียง ผัดเผ็ดสตอ แกงมันขี้หนู โห น่ากินทุกอย่างเลยเป็นไง มีขนมด้วย เห็นเปล่า นี่ของจริง อยู่ในตู้ สะอาดสะอ้าน ที่นั่งเยอะ ที่นั่งมีตรงนี้3โต๊ะ แล้วก็มีตรงโน้นอีก ประมาณ โอ้โห 10 กว่าค่ะ ร้านร่มรื่นน่านั่ง ขนมหวานข้าวโพดบวช อยากกินว่ะ ฟักทองแกงบวชเหรอคะใช่ไหม
วันนี้อะไรคะ
ฟักทองบวชมีไหมคะ
วันนี้ขนมหวานอะไรพี่เป้ อะไรนะคะ ข้าวโพดค่ะข้าวโพด
ข้าวโพด หวานไหมคะ
หวานน้อย
หวานน้อยเอาข้าวโพดที่หนึ่งค่ะกลับบ้าน
ข้าวโพดค่ะแล้วมีข้าวเหนียวถั่วดำ
ข้าวโพดค่ะข้าวโพดกลับบ้าน
ข้าวโพดถุงหนึ่ง
พอแล้วค่ะหมดแล้ว เอาข้าวเปล่า1ถุงแล้วก็ขนมจีน1ถุงเนาะมันเป็นชุดอยู่แล้วใช่ไหมคะจ้ะ ที่ร้านรับคนละครึ่งพัดไหมคะ ไม่ได้รับแน่เราต้องถามทุกร้านช่วงนี้กระแสกำลังมา ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงหยุดวันไหนคะ
เปิดเช้าเลยจ้ะ
เปิดเช้า 7 โมงเช้า
3 โมงครึ่ง
ปิด 3 โมงครึ่งอ๋อแล้วก็วันหยุด
แล้วก็วันหยุดเดือนละหนึ่งครั้ง
เดือนละ 1ครั้งก็คือเปิดทุกวัน
ประมาณอาทิตย์ พุธที่3ของเดือนค่ะ
พุธที่3ทุกของเดือนโอเค
ใช่เปิดทุกวันยกเว้นเทศกาลหยุดปีใหม่สงกรานต์
เทศกาลหยุดปีใหม่สงกรานต์หยุดค่ะ น้ำพริกกลับบ้าน30 บาทน้ำพริกกะปิเหรอคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยเลย
หนูเอาน้ำพริกกะปิที่หนึ่งค่ะ เอาน้ำพริกกะปิชุดหนึ่งนะคะ น้ำพริกกะปิชุดหนึ่งอีนี่ก็น่ากินเนาะ เผ็ดไหม ลองก่อนแค่นี้ก่อนเยอะแล้วเดี๋ยวกินไม่หมด นี่น้ำพริกทุกคนมากินที่ร้านน้ำพริกคือตักฟรีนะจ๊ะนี่จ้ะน้ำพริกกะปิหอมๆเลยแล้วก็พริกน้ำปลาน่ากินมากพี่ขอพริกน้ำปลาถุงหนึ่งนะคะเอาแบบตักเอาแบบนี้
เดี๋ยวพี่เอาน้ำพริกไปให้ชิมด้วยนะ
ขอบคุณค่ะพี่ บรรยากาศน่านั่งมาก อ๋อมีขายกาแฟด้วยเหรอคะพี่
กาแฟสด
อ๋อกาแฟสด
กาแฟสดค่ะ
หนูเอากาแฟสดแก้วหนึ่งค่ะ
ใส่นมไหม
เอา
ใส่ดำ
แล้วปกติมันใส่ไหมคะเอาใส่แต่ไม่หวานมากเอาเข้มข้นพี่จันชงเองด้วยเหรอ
ได้ ใช่
ว้าว
ลูกน้องก็ชงได้พี่ก็ชงได้
สุดยอดพี่จันเฝ้าร้านเองอยู่ร้านเองเหรอ
ค่ะ
หนูตอนแรกหนูคิดว่ามาจะไม่เจอ
อ๋อกับไม่ถ้าบางทีมันมีพี่รัฐอีกคนนึงสลับกันพี่จะไปฝั่งนู้นพี่อีกคนจะมาฝั่งนี้ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อ สลับกันอ๋อสลับกันดู
สลับกันมา
ครับ มาแวะลองได้ เราใส่ถุงกลับบ้านเดี๋ยวมาดูค่าเสียหายกันว่าเท่าไหร่นี่เขาตักน้ำพริกใส่ถุงให้อันนี้เซตตักกลับบ้านเนาะ ข้าวเป็นหอมมะลิไหมคะ ข้าวเป็นหอมมะลิหรือข้าวสามไห้คะหอมมะลิเอาหอมมะลิ
หอมมะลิ หอมมะลิจ้ะ
นี่หอมมะลินิ่มๆเลยนะจ๊ะ กับข้าวน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ อันนี้คือผัดผักบุ้งเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อ ผัดผักบุ้งก็น่ากิน กับข้าวโคตรเยอะอ่ะ คือกับข้าวเต็มตู้อย่างนี้ทุกวัน
หยิบช้อนนั่งรอเลยค่ะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟนะคะ
จานเยอะ
เขาทำเอาผักกาดก้อยอะไรไม่ได้ไม่น่านะคะทำไมฟัง
ของเยอะ ขอเอาพี่ของพี่เอาปลาทูตัวล่างๆนะตักให้แล้วใช่ไหมคะ
ตักแล้วจ้ะ
จ้ะ ตัวใหญ่มากเนาะแล้วตัวใหญ่อร่อยเท่าตัวเล็กเหรอคะ
อร่อยนะ ป้านี้เลยทำ อร่อย
พี่คนใต้แกง
เป็น ได้
ของพี่คนใต้จังหวัดอะไรคะ
นคร
นครอ๋อคนนครอำเภอ
ชะอวด
ชะอวดเลยอ๋อเขาค่ะทั้งหมดนี้540 บาทได้ของกลับบ้านถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ แวะมาทานกันนะคะ แล้วก็มีกาแฟน่ากินน่ากินอีกแก้วหนึ่งอันนี้เขาเรียกกาแฟโบราณ
กาแฟสดค่ะ
กาแฟสดค่ะนี่นะคะ ลาเต้กาแฟสดนะคะ เรียบร้อยค่ะมาอุดหนุนกันนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกัน
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะชะอวด ข้าวแกงชะอวด อำเภอชะอวด นครศรีธรรมราชนะคะ แวะมาทานกันนะคะทุกคน ข้าวแกงร้อยๆของคนใต้แท้ๆ คนนคร คนนคร นี่เลย ตาใต้ค่ะ ของคนนคร ร้านบ้านชะอวด เข้มข้นนะ แต่ออก เราเป็นคนชอบหวานนำของเขาออกเค็มนำไปหน่อย มันก็เลย ยังไม่ถึงกับคำว่าอร่อยของเรา ก็คือเบเบกินได้ ถ้าคนชอบกินเค็มเราว่าจะอร่อยสำหรับคนนั้น แปลก คือเป็นผักบุ้งบนผักคะน้าของใต้ ผัดหวานหวานเค็มๆ อร่อยดีค่ะ ใช้ได้ ของใต้ ของคนนครมาลองดูดีกว่า ว่าเป็นยังไง ไชโปต้มเค็ม น่ากินโคตร
สนับสนุนโดย บีทาเก้นโปรนมเปรี้ยวมีโปร
อร่อย ไชโปนุ่ม
ผงซักฟอก108ช็อป
น้ำแกงนัว
ขาดทุกงานซัก
ดีงาม
มีในโลก
ไชโปต้มเค็มอร่อยมากค่ะ
มาซาคาร์บอนรักษาอาการท้องเสีย
ดีเลยค่ะ ดี ดีเยี่ยมเลยค่ะ ถ้วยนี้ เอาไป10 เต็ม 10 อร่อยเลยแหละ
สนุกไปด้วยกัน โดยบริษัทอาหารยอดคุณจำกัด
Perfect ว่าปลาต้มส้มโคตรอร่อยอ่ะ อร่อยมากๆอ่ะ เอาไป10 เต็ม 10เลย ปลาเนื้อแน่นมาก แล้วน้ำต้มส้มแบบ รสชาติอร่อยกำลังดีแบบ